มันถึงกำหนดเวลาเขามาเอาแล้วห้าโมงเช้า
อ๋อ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
อันนี้คือท่านไม่ใช้แล้วใช่ไหม
คือมันถึงกำหนดเวลาเช่า หนึ่งวัน
<laughs> ไปฉันเพลไปฉันเพลก่อน
ฉันเพลแล้ว
ได้เวลาเพล
ได้เวลาเพลแล้ว
ท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขวัญจะพาทัวร์วัดนะคะ แล้ววัดแห่งนี้นะคะก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านขวัญเนาะก็อยู่ใกล้ๆนี่เองนะคะ แล้วเดือนนี้ทางวัดของเราจะมีงานบุญใหญ่นะคะ ก็คืองานฝังลูกนิมิตนะคะ จะมีงานสองวันก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เดือนสิงหานี่นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด จะเป็นวันที่เราทำพิธีสวดกัน แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด ก็จะเป็นวันฝังลูกนิมิตนะคะ เป็นวันงานบุญใหญ่นะคะ ใครที่อยู่นิวยอร์กแล้วก็อยู่บริเวณไม่ไกลจากวัดอยากจะมาร่วมงานทำบุญก็เรียนเชิญนะคะ ส่วนวันนี้ขวัญจะพาทุกคนทัวร์รอบๆวัด แล้วก็พาดูบรรยากาศช่วงบ่ายนะคะ ที่พระคุณเจ้าและญาติโยมที่มาช่วยกันจัดเตรียมงานสำหรับงานเดือนนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นสถานที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้สำหรับงานฝังลูกนิมิตที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะท่านผู้ชม พระคุณเจ้าและก็ญาติโยมก็ได้ช่วยกันจัดเตรียมงานแทบจะไม่ได้หยุดกันทุกวันเลยค่ะ
ป้าทีโต ซ่อมซ่อมแท็กเตอร์
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของลูกนิมิตที่จะใช้ในวันงานนะคะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการทาสีทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เราจะเอาเอาหวายออกก่อน อันนี้มันรองเฉย
อ๋อ นี่คือตัวนี้ที่เราจะเอาเอาลูกนิมิตใส่เข้าไปใช่ไหม
ตัวหวายเพื่อ รับลูกนิมิตในการที่จะถึงวันงานก็จะมีเจ้าภาพมาตัดไงตัดตรงนี้
อืม
ตัดมันมีมันมีมีดให้แล้วก็ตัด
ค่ะ
ช่วงทำพิธีเสร็จคือช่วงวันน่าจะเป็นวัน
อาทิตย์
นั่นแหละวันงาน
ยี่สิบแปด วันงาน
อันนี้เอาออกก่อนนี่มาลอง อันนี้คือหลุมนิมิต นี่คานรับ
ค่ะ
คานรับ ลูก อันเนี้ย มันเป็นราวมันจะคนละอย่างกับตัวนั้นเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตัวนั้นคือลูกลูกลูกเดี่ยวลูกเดี่ยวที่อยู่ตามมุมที่ใช้ในการทักนิมิตในการอาจจะได้ได้วางวางฝังลูกนิมิตแต่นี่คือราวในการจับลูกนิมิตที่เรียงเป็น
ค่ะ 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 อ๋อแล้วก็อันนี้เราก็จะเอาห้อยใช่ไหม
บริวารคือข้าง ห้อยห้อยห้อย
เอาห้อย
ห้อยเพราะมันจะมีทุกลูกเลยอันนี้คือ
ค่ะ
หนึ่งลูกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหวาย
หนึ่งลูกหนึ่งหวาย โอเค
อ่าจะมีเป็นอันนี้คือยังไม่ยังไม่เสร็จดีเพราะจะมีราวมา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 
ค่ะ
มาวางแล้วก็นี่แขวน
ค่ะ
แขวนเพื่อเอาลูกนิมิตอ่าวางไว้เพื่อทำพิธี
อันนี้เราก็เตรียมกันไปเรื่อยๆเนาะจนถึงวันงานเนาะ
อันนี้คือเตรียมไว้เลยยังเตรียมอยู่อืมนั่นเหลือ เวลาอยู่
จานฝั่งนี้นะ อันนี้เราจะปิดไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วถือไว้ก่อนกลัวเด็กตก
ปิดไว้ก่อนเนาะ
กลัวพระตก
กลัวเด็กตก
เพราะว่ามันมีคนตกแล้วเมื่อเช้านี้
อ้าวเหรอ เด็กหรือผู้ใหญ่ตกล่ะ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ตก
นะตรงมุมนี้เราก็จะเตรียมสำหรับฝังลูกนิมิตเนาะบริเวณนี้
นะครับ
เอาไหนว่าคอนเทนเนอร์จะมาไหนวะ
ใครคะ
ตู้คอนเทนเนอร์จะมา จะมาวันไหน โอ้ นี่ เอฟ ซี มาแล้ว
ช่างของวัด ช่างของวัด
เอฟ ซี มาแล้ว เอฟ ซี มาแล้ว เย้ เจโยมเมลก็ เอฟ ซี โยมขวัญก็ เอฟ ซี
ถ้าเป็นรุ่นเล็กนี่จะไม่ต้องขอ
โอ้
เจาะเจาะตรงนี้อ่าเจาะตรงนี้ให้มันละเอียดต้อง
ทาสี อืม
ด้านนี้เราเก็บไว้ก่อนนะ เราถ่ายทีละด้านไอเราจะทาทีละด้านนะ
อ่ะ
เนี่ย เนี่ยตรงนี้ต้อง make sure ว่าเราไม่มี
อืม
ทำอะไร
เอาไม่เอาเปล่า
แหมมาจากฮิวสตันทั้งทีก็ต้องถ่ายหน่อยเนาะ เอาพี่ยุพินเข้ากล้อง่ด้วยเร็วๆอย่าทำหน้ายิ้มยิ้มหน่อย
นี เอากล้องด้วยจะได้แจ้งเกิด
อย่าทำหน้าบูด
อ้าว
มาเป็นนางเอกอยู่แถวนี้ตอนนี้เนี่ยนะ
<laughs>
ได้เข้ากล้องก็ตอนนี้เหรอคะ
บรรยากาศยามเย็น
ไปธวัชชัยไปไป
<laughs> อ่ะ ลากยาวไป โน่นถ่ายคนงามด้านหน้านู่นเด้อเด้อ <laughs>
ทาสีอะไรครับเนี่ย
สีขาวค่ะ
เอา
ถ่ายสีอะไรครับสีขาวค่ะ
สีอะไร
อ้าวก็ถามว่าถ่ายสีอะไรอ่ะ
อันนี้ ทาที่ทาอยู่
อยู่ฝั่งโน้นฝั่งสระ
ก็ไปถ่ายสาวๆสิ
ทางยาวอยู่เนาะ
เก้าร้อย
โอ้ยอย่ายอม
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยเองตัวนี้
คะ ไม่ใช่ของขวัญ
ห้าร้อยเองตัวนี้
ห้าร้อยห้าร้อยเหรียญบอก
ห้าร้อยเองตัวนี้
ห้าร้อยเหรียญ
ห้าร้อยเองครับตัวนี้
ห้าร้อยเหรียญ
ต้อง ของบัว
นี่เขา เขาพูดมากไม่ได้เขาเป็น
อืม เอาผึ้งมาเกาะ ผึ้งผึ้งมาเกาะตรงนี้เห็นปะ
อ่า โอ้
แล้วมันออกไม่ได้ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะคะทุกคน การทำงานที่วัดก็ยังไม่หยุดนะคะ การเตรียมงานสำหรับงานนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พระคุณเจ้าท่านเตรียมงานกันอยู่ด้านหลังศาลานู่นนะคะ ตรงด้านหลังนั้นก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะฝังลูกนิมิตนะคะ เข้าไปเลยจ้า จะเสียงดังหน่อยนะคะตอนนี้พระอาจารย์ท่านพรสวรรค์นะคะ ก็กำลังปรับที่ปรับทางอยู่นะคะ ปรับพื้นที่ปรับพื้นที่ เพราะว่าบริเวณตรงนี้นะคะ ก็รอบๆศาลาตรงนี้จะเป็นที่ฝังลูกนิมิตหมดเลยนะคะ ตอนนี้เราใช้แผ่นไม้ปิดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นหลุมเนาะ เดี๋ยวกลัวคนจะเดินตกลงไปนะคะงานหนักงานหนัก เดี๋ยววันนี้ขวัญจะรดน้ำต้นไม้นะคะ เพราะว่าเราจะใช้น้ำจากสระตรงนี้นะคะ ไปรดน้ำดอกไม้นะคะ ตรงนี้น้ำจากบริเวณสระนี้นะคะ ขวัญก็จะใช้ปลั๊กเสียบไฟแล้วก็ต่อน้ำไปที่แปลงดอกไม้ค่ะ มามาช่วยกันรดน้ำต้นไม้จ้ะทุกคน ตอนนี้เราก็ปลูกดอกไม้อย่างสวยงามเลยนะคะสำหรับ เตรียมโดยเฉพาะคือเตรียมสำหรับวันงานให้ดอกไม้สวยงามในวันงานนะคะ นี่เห็นไหม สวยมากทุกคน ดอกกำลังบานสะพรั่งเลยอ่ะ ถ้าใครได้มีโอกาสมาที่วัดอยากจะมาช่วยรดน้ำต้นไม้ก็เชิญเชิญเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าขวัญว่าขวัญก็มาปลูกดอกทิ้งไว้แล้วก็มีเวลาก็มารดน้ำทีหนึ่งเนาะ สวยน่ะพี่เหมียว เอารถแล้วเดี๋ยวจะรดคนถ่าย <laughs> นี่บรรยากาศยามเย็นถ้าสวยนะดูเนี่ยพระอาทิตย์สีสีเหลืองนี่สวยมาก ตรงนี้มันแห้งมากมันแห้งเกินน่ะตรงนี้
กำลังรดน้ำต้นไม้นะคะ
ต้องลดเยอะๆหน่อย
เพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่ใบไม้และดอกไม้ เพื่อวันงานเราจะได้มีดอกไม้บานสะพรั่ง ใบไม้เขียวชอุ่ม
ใช่ ใช่ตอนนี้
เหลืองสดใส
ตอนนี้ดอกมันก็บานเต็มที่อยู่นะ ดอกไม้บานมากตอนนี้
ดอกไม้สวยด้วยมือเธอคือน้องขวัญ
<laughs> ดอกที่เราเห็นอยู่นี่นะคะทุกคนชื่อว่าดอกพิทูเนียนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันดึงดอกแห้งออกนะคะนี่ยิ่งดึงดอกแห้งออกนะคะทุกคนมันก็จะยิ่งบานสะพรั่งให้เรานะคะ นี่ถ้ามีเวลาว่างผมก็ชอบมาดึงเอาดอกแห้งทิ้งเนาะ ยิ่งดึงออกนะคะนี่ดอกใหม่เขาก็จะยิ่งออกมาให้เรื่อยๆค่ะตลอด ฤดูร้อนนี่นะคะ สีเขาจะสวยมากนี่มีผึ้งน้อยมาตอมดอกไม้นี่ด้วยอุ้ยน่ารักผึ้งน้อยน่ารักมาก เดี๋ยวขวัญก็จะรดน้ำต้นไม้ตรงนี้ให้เสร็จนะคะ ฝั่งนี้ก็สวยค่ะดูนี่สียามเย็นสีดอกไม้ยามเย็น สวยมากเนี่ยแล้วก็ ดึงดอกแห้งทิ้งเดี๋ยวดอกใหม่เขาก็จะขึ้นมาอีกนะคะ